เครื่องผลิตปุ๋ยหมักคาวเทควัวเทียมอัจฉริยะ เครื่องผลิตปุ๋ยหมักคาวเทควัวเทียมอัจฉริยะ เป็นเครื่องผลิตปุ๋ยหมักอัจฉริยะที่สามารถผลิตปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำชีวภาพ และแก๊สชีวภาพในเวลาเดียวกัน โดยใช้ระบบกึ่งอัตโนมัติ ใช้พื้นที่น้อยเพียง สิบถึงสามสิบ ตารางวา แต่สามารถผลิตปุ๋ยหมักได้จำนวนมากและต่อเนื่อง โดยปุ๋ยหมักที่ผ่านการหมักด้วยเครื่องคาวเทควัวเทียมอัจฉริยะเครื่องนี้ มีลักษณะเปียกแฉะเหมือนโคลนเลน มีสีดำไม่มีกลิ่นเหม็น โดยสามารถนำไปใช้ราดหรือรดโคนต้นพืชได้ทันที หรือนำไปผึ่งให้แห้งเพื่อที่จะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ หรือบรรจุถุงนำไปจำหน่ายต่อไป ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง คือแก๊สชีวภาพ หรือไบโอแก๊ส ซึ่งจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น ใช้หุงต้มอาหาร หรือต่อเข้าเครื่องยนต์ สามารถใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง หรือปั่นไฟฟ้าใช้ในบ้านเรือน หรือเป็นพลังงานความร้อน หรือเป็นพลังงานเดินเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ หรือจะเก็บไว้ในถังเก็บเพื่อใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกมากมาย ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้อย่างมาก คาวเทควัวเทียมอัจฉริยะ มีประโยชน์หลากหลายมากมายจริงๆ